สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะฮะ และวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ อ่ะ วันนี้เราก็มีเมนูนี่นะฮะ ผัดเผ็ดปลาไหลนั่นเองนะครับผม ซึ่ง อ่ะ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะทำอะไรกินดีนะวันนี้ คิดไปคิดมาก็เลยลงไปที่นานะครับผม เชื่อไหมครับคุณผู้ชม ผมได้ปลาไหลครับผม แต่ได้มาจากตลาดนะครับผม <laughs> เอ๊ะคุณผู้ชมว่าจะตั้งใจฟังมันทำไมเนี่ย <laughs> ได้มาจากตลาดนะครับผม ใครจะเก่งถึงขนาดอยากกินอยากกินอะไรก็ลงไปที่นาแล้วได้ปลาไหลเลยนี่ก็เก่งเกินไปนะครับผม อ่ะ วันนี้อาจจะไม่ได้มากินให้ดูนะครับผม <laughs> แต่วันนี้เราจะมาทำให้ดูนะครับผม อ่ะทำผัดเผ็ดปลาไหลกันนะครับผม มีสูตรลับเฉพาะโดยการใช้เหล้าขาวนั่นเองนะครับผมในการทำสูตรนี้นะครับผม อ่า ดับกลิ่นคาวได้ดีเลยนะเหล้าขาวนะครับผม อ่ะอย่ารอช้าเลยครับผม ไปรับชมการทำกันเลยครับผม อ่ะก่อนไปรับชมการทำนะฮะ ลืมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไป เราไปรับชมกันเลยครับผม เอาละครับผมวันนี้เราจะมาทำผัดเผ็ดปลาไหลกันนะครับผม ซึ่งนี่คือปลาไหลของเรานั่นเองนะฮะ อ่า ไม่มีอะไรมากครับเครื่องปรุงเหมือนผัดเผ็ดเครื่องในไก่คราวที่แล้วนะฮะ เพิ่มเข้ามาอย่างเดียวครับคือนี่ครับผมผมจะใส่เป็นเหล้าขาวนะครับผมอ่าแล้วก็มีใบกะเพราด้วยนะฮะรอบนี้นะครับเพิ่มความหอมนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ปลาไหลคาวเนาะตอนนี้รอเตาร้อนอยู่นะครับอ่า <laughs> เออลืมแนะนำเลยนะว่ามีอะไรบ้างนะครับผมมัวแต่คุยนะครับผม นี่ฮะเอ่อวัตถุดิบหลักของเรานะครับผมปลาไหลนะครับผมอันนี้ผมทำเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เป็นใบกะเพรานะครับส่วนอันนี้นะครับเป็นเครื่องปรุงรสทั้งหลายนะผมผสมมาในแก้วเดียวเลยผมคิดว่าเนี่ยอร่อยละผมคำนวณมาแบบเป๊ะมาก <laughs> ผมคิดว่ามันอร่อยละมีน้ำปลานะครับผมน้ำมันหอยนะครับผมผงปรุงรสนะครับผมผงชูรสนะครับมีเท่านี้นะฮะส่วนนี้เป็นน้ำตาลปี๊บอันนี้ก็พริกแกงเผ็ดนะครับผมขิงซอยนะครับแล้วก็พริกซอยนะครับผมพริกไทยอ่อนแล้วก็ใบมะกรูดนะฮะใช้แค่นี้จริงๆสำหรับผัดเผ็ดนะครับผมง่ายๆเลยนะฮะอ่าซึ่งเป็นอะไรง่ายๆผมก็เลยมาผัดให้ดูนะครับผมคุณผู้ชมบอกโอ้ผัดเผ็ดอีกแล้วเหรอคราวที่แล้วก็ผัดเผ็ดไก่ <laughs> มันไม่เหมือนกันอืมรสชาติมันก็คล้ายๆกันแหละแต่ว่าไม่เหมือนกันนะครับผมอ่ะอาจจะไม่ค่อยเห็นหน้านะครับผมมาครับเริ่มจากเราใส่น้ำมันลงไปก่อนเลยฮะ อ่า เป็นไงควันจากเตาถ่านนะครับผม จริงๆกระทะใบนี้นี่เขาจะลาออกจากการเป็นกระทะแล้วนะฮะ อ่า เราจะใส่พริกแกงลงไปก่อนนะครับ เอาตามที่ชอบเลยนะ ยังแบบยังไม่ร้อนเท่าไหร่เลยนะกระทะ อืม ธรรมดาให้เป็นเตาถ่านนะคุมไฟยากหน่อยนะครับผม แต่ก็ดีนะผัดผัดไฟอ่อนๆไปก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวเตาจะเร่งให้เราเองตอนปลายๆนะ <laughs> พอดีว่าเตาถ่านผมมันเริ่มเริ่มจะพังนะครับ อีกด้านหนึ่งมันเป็นรูโบเลยเลยจุดได้แค่ด้านเดียวนะครับผม มันเลยร้อนช้านิดนึงครับ เพราะว่ามันไม่เต็มเตาเนาะถ่านนะครับผม เดี๋ยวเขาเอาไปซ่อมนะครับ <laughs> นี่เริ่มได้ยินเสียงแล้ว ดูแล้ววันนี้น่าจะไม่ได้กินหรอกครับ น่าจะได้แค่ทำอย่างเดียวเนาะ อู้อู้อู้เกือบคว่ำ เติมถ่านไม่ได้นะฮะ เติมปุ๊บถ่านไหลลงข้างล่างหมดเลยนะทุกคน ตากฝนไว้เนาะ เตามันก็เลยพังนะ มันเป็นเหล็กนะครับ เตาอันนี้นะฮะ ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นดินเนาะ นี่เดือดแล้วเห็นไหม เอาละผัดได้แล้ว คุณผู้ชมบอกนั่งดูอะไรอยู่เนี่ยสองสามนาที <laughs> อืม เราจะผัดผัดให้พริกหอมกว่านี้ก่อนนะครับผม โอ้ พริกเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะครับผม เราจะใส่เป็นน้ำตาลปี๊บไปก่อนนะฮะ ผัดปลาไหลเราจะไม่ใส่เยอะนะครับ น้ำตาลปี๊บนะฮะ เดี๋ยวมันจะหวานนะครับผม ไม่ต้องการให้หวานนะผัดปลาไหลนะครับผม นิดเดียว อ่านี่นะครับปลาไหลของเรานะฮะ เราจะเอาปลาไหลลงไปแล้วนะฮะ นี่ อืม ผัดไปก่อนเลยครับ ว่าเตาไม่ค่อยร้อนเนาะทุกคน จะสุกไหมเนี่ยปลาไหลเราเนี่ย อ่ะ ในเมื่อเราใส่ปลาไหลลงไปแล้วกันคาวนะครับผม นี่นะฮะเราจะใส่เหล้าขาวลงไปนะครับผม ใส่หมดเลย อืม ปกตินี่ถ้าไฟแรงๆนี่ใส่เหล้าขาวไปนี่คือแบบ น้ำนี่ควันฟุ้งเลยนะครับผมแต่นี่ถ่านไม่แรงเท่าไหร่นะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ได้อยู่นะครับผม <laughs> ผัดแบบทุลักทุเลหน่อยนะครับวันนี้ นะทุลักทุเลครัวของจริงนะครับวันนี้ เราต้องคลุกเคล้าให้เหล้าขาวมันไปทั่วๆก่อนนะฮะ อืม มาครับผมหลังจากใส่เหล้าขาวไปแล้วนะครับผม เริ่มเดือดแล้วนะเราจะใส่เครื่องปรุงที่เราผสมมานะครับผม เนี่ยผมว่าพอดีอ่ะ อ่ะ หลังจากเราใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วฮะเราก็คนให้เข้ากันก่อนครับผม อ่าเริ่มเดือดแล้วเห็นไหมฮะปลาไหลเริ่มสุก เตาถ่านผมเริ่มร้อนแล้วทุกคน <laughs> ผมรีบถ่ายไปหน่อยฮะเมื่อกี้น่าจะรอให้ถ่านแบบแดงดีๆก่อนเนาะ เราจะผัดให้ปลาไหลสุกก่อนนะครับผมแล้วค่อยใส่ผักลงไปทีหลังนะครับ อ่าเราจะปล่อยให้เขาสุกก่อนเนาะ นะผัดไปสักพักแล้วนะฮะเราชิมก่อนนะ เห็นไหมผมบอกแล้ว อร่อยเลยครั้งเดียว ฝีมือจริงๆมาเรา <laughs> เอานะ เรื่องขี้โม้ผมก็ไม่แพ้จานหรอกนะฮะ <laughs> เราจะปล่อยให้จานโม้คนเดียวก็ไม่ได้เนาะเดี๋ยวจานแกเหงานะครับผม มา ต่อไปเราจะใส่ผักกันแล้วนะฮะ พอปลาเราสุกแล้วนะครับผม อ่า ขิงซอยนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ อ่า แล้วก็พริกไทยอ่อนนะครับ ใบมะกรูดนะ ใส่เลยนะครับผม ไม่ต้องยั้งนะครับ อ่า แล้วก็พริกที่เราซอยไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยนะฮะ อ่ะ เราขอคนสักแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วค่อยใส่ใบกะเพรานะครับผม อืม ทีแรกกระทะจะพัง ตอนนี้เตาจะพังอีกแล้วครับผม <laughs> สนับสนุนการซื้อเตาใหม่ของผมได้ง่ายๆเลยนะทุกคน โดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันเยอะๆนะครับผม อ่า เพื่อจะได้ผมมีเงินซื้อเตาใหม่เนาะ เตานี้ไม่ทันใจเลยทุกคน ใช้เตาปิกนิกตั้งแต่แรกก็ดีแล้ว <laughs> ป่านนี้น่าจะผัดเสร็จมาแล้วเตาปิกนิกนะครับผม อ่ะ ใส่ใบกะเพราลงไปเลยเนาะ เนี่ย ใบกะเพราจะสีแบบช้ำๆหน่อยนะ เพราะว่าแช่ตู้เย็นไว้นะครับผม กันไปเรื่อยนะครับผม ไปจนกว่าทุกอย่างจะสุกเลยนะครับ อืม หอมมาก อ่า เรา ด้วยความที่เป็นเนื้อปลาเนาะ เราไม่ควรคนเยอะนะครับ เดี๋ยวเนื้อปลาจะเละนะครับผม อ่ะ อย่าดูถูกเตาผมนะฮะ ร้อนเหมือนกันนะฮะ ร้อนจริงๆครับตอนนี้แดดส่องนะครับ <laughs> ทั้งแดดจากบนฟ้าแล้วก็จากเตานะฮะ ร้อนมากๆครับตอนนี้ ผัดกันไปอีกหน่อยนึง ให้แห้งๆสักนิดนึงนะครับ แต่เราจะได้มั่นใจว่าปลาไหลเรา หอมเครื่องเทศแน่ๆนะครับผม อ่ะ สุกแล้วนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการทำผัดเผ็ดปลาไหลของผมนะครับ นี่เป็นไงครับ น่าทานไหมครับทุกคน ปรุงครั้งเดียวอร่อยนะครับผม เคยมีคนสอนผมอาหารว่า อย่าไปคิดมากนะครับผม เวลาปรุงอาหารนะครับ โยนโยนลงไปครับผม เดี๋ยวก็อร่อยเองนะครับผม ทำอาหารไม่มีผิดไม่ อืม พูดผิดอีกละ ทำอาหารไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับผม ทำยังไงก็ได้นะครับ ให้อร่อยถูกใจเรานะครับผม <laughs> อ่ะ อะไรดี ลืมนะครับ <laughs> อ่ะ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับผม ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ